สวัสดีครับนักเรียนทุกคนก็อันนี้นะครับ เรากำลังจะเรียนเรื่อง หลักการนับเบื้องต้นนะครับ หรือว่ากฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับ แล้วก็ความน่าจะเป็นเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยครูกั๊กก็จะชวนคุยนะครับไปทีละเรื่องเลยละกันนะ ก็มาดูเรื่องแรกกันครับ สมมุติว่าครูกั๊กเนี่ยต้องการที่จะขึ้นเขาฮะ <laughs> ต้องการที่จะขึ้นเขาเนาะโดยที่มีกระเป๋า 3 ใบนะครับให้ครูกั๊กเลือกนะครับแล้วก็มีรองเท้า 2 คู่ให้ครูกั๊กเลือกนะ โดยที่ครูกั๊กเนี่ยจะมีวิธีการเลือกกระเป๋า และรองเท้าเนี่ยมาแต่งตัวได้กี่แบบ หมายความว่าไงครับหมายว่าขึ้นเขาเนี่ยครูกั๊กจะเลือกกระเป๋าแค่ใบเดียวนะครับจาก3ใบนี้แล้วก็รองเท้าเนี่ยเลือกแค่2คู่นะคิดว่าครูกั๊กน่าจะมีกี่แบบครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกนะฮะลองคิดดูในใจก่อนก็ได้ฮะว่าครูกั๊กจะเดินออกมาจากบ้านเนี่ยได้กี่แบบนะจากมีกระเป๋าให้เลือก3ใบแล้วก็มีรองเท้าให้เลือก2คู่ฮะ อ่ะมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกเนาะครูกั๊กมีกระเป๋า3ใบใช่ไหมครับนี่นะ3สีนี้เลย แล้วก็มีรองเท้า2คู่ ก็ อย่างแรกเลย สมมุตินะถ้าเกิดครูกั๊กเลือกนะครับเลือกใบแรกเป็นอันนี้ ครับแปลว่าครูจะจับคู่กับรองเท้าได้กี่คู่ครับ2คู่คู่ใดคู่หนึ่งใช่ไหมนั่นแปลว่ามันอาจจะเป็นแบบนี้ กับแบบนี้ก็ได้ นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดครูกั๊กแต่งตัวออกมานะครับก็จะเป็น กระเป๋าสีกากีแล้วก็รองเท้าสีน้ำเงินหรือกระเป๋ากากีแล้วก็รองเท้าสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ นี่คือกระเป๋าใบแรกแล้วถ้าเกิดครูกั๊กเปลี่ยนครับเป็นใบนี้ ใบส้ม ก็จะไปจับคู่กับรองเท้าคู่ใดคู่หนึ่งได้อีกนั่นแปลว่าจะเป็นแบบนี้ เป็นกระเป๋าสีส้มรองเท้าน้ำเงินหรือกระเป๋าสีส้มรองเท้าน้ำตาล นี่คือแบบที่2นะแล้วถ้าเกิดครูกั๊กครับเปลี่ยนครับเป็นกระเป๋าสีแดงก็จะไปจับกับรองเท้าได้อีก2คู่แบบนี้เลย นั่นแปลว่าครูกั๊กก็จะเป็นกระเป๋าแดงรองเท้าน้ำเงิน หรือกระเป๋าแดงแล้วก็รองเท้าน้ำตาล เพราะฉะนั้นมีกี่แบบครับ6แบบนะแต่งตัวได้6แบบเนาะ โอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเขียนเป็นแผนภาพในลักษณะนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยหน้าตาของครูกั๊กก็จะออกมาเป็นแบบไหนได้บ้างนะ อันนี้คือแบบ แรกนะครับที่ครูกั๊กพาดูทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่ครูกั๊กทำเนี่ยจะเห็นได้ว่าครูกั๊กเขียนแบบเป็นระเบียบเนาะก็คือมีสิ่งหนึ่งแล้วก็ถูกแตกออกไปนี่ฮะสิ่งหนึ่งแล้วก็แตกออกไป แตกกิ่งแบบนี้เนี่ยคล้ายๆกับ อะไรเลยฮะต้นไม้ใช่ไหมมีกิ่งมีก้านอะไรเงี้ยแล้วการที่เราเห็นเป็นกิ่งก้านทั้งหมดแบบนี้นะครับในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเราก็จะเรียกมันว่าแผนภาพต้นไม้นั่นเองหรือว่า tree diagram นะซึ่งแผนภาพต้นไม้เนี่ยก็คือแผนภาพที่แสดงให้เห็นวิธีการที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ครูกั๊กก็จะเห็นนะว่าพอครูกั๊กวาดออกมาเนี่ย ครูกั๊กก็จะเห็นความเป็นไปได้ทั้งหมดที่ครูกั๊กจะแต่งตัวออกจากบ้านสังเกตได้ว่าทั้ง6แบบนี้เนี่ยไม่มีแบบไหนที่เหมือนกันเลย ใช่ปะเนี่ยเขาเรียกว่าทำให้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับโดยใช้แผนภาพต้นไม้ นะทีนี้แผนภาพต้นไม้ก็จะมีหลักๆมีอยู่2แบบเนาะมีแบบเป็นระเบียบกับไม่เป็นระเบียบซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ศึกษากัน ในหัวข้อถัดๆไปนะครับแต่ว่าให้รู้คร่าวๆประมาณนี้ก่อน นะอ่ะทีนี้มาดูครับ ถ้าเราเขียนแผนภาพต้นไม้ของการโยนเหรียญ3เหรียญเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับมาลองดูกันก่อน ถ้าเกิดครูกั๊กมีเหรียญเนาะอันนี้ก็จะเป็น ด้านที่ 1 และอันนี้จะเป็นด้านที่ 2 ใช่ไหมครับ ไม่นับ ด้านข้างๆเนาะด้านข้างๆไม่เอานะฮะเอาแค่แบบโยนแล้วได้ 2 ด้านนี้ก่อน อันแรกครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าหัวนะครับครูใช้เป็นตัว H นะครับก็มันมาจาก head นะครับ แล้วก็ T tail นะครับก็คือหางนะครับหรือว่าเราเรียกว่าก้อยนั่นเองเพราะนั้นก็จะเป็นหัวกับก้อย H แทนหัว T แทนก้อยนะครับเพราะฉะนั้น ลองดูฮะ เหรียญที่1ครับก็จะออกได้กี่แบบครับ 2 แบบนะไม่หัวก็ก้อย ทีนี้เขาบอกว่าให้โยน3เหรียญเนี่ยหมายความว่ามันอาจจะโยนออกมาแล้วเป็นหัวหัวก้อยอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ปะการใช้แผนภาพต้นไม้เนี่ยก็จะทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นครับโดยที่พอเราเขียน ทั้ง2อันแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเขียนเหรียญที่2ต่อแบบนี้ครับโดยการแยกนะครับออกมาเป็นอีก2อันนะก็คือเป็นหัวกับก้อย จากตอนแรกที่เป็นหัวและหัวกับก้อยจากตอนแรกที่เป็นก้อยมาก่อนนะเพราะฉะนั้นลองคิดแค่นี้ก่อนนะครับโอกาสที่จะได้อาจจะได้เหรียญเป็นหัวหัว เหรียญที่1เป็นหัวเหรียญที่2เป็นหัวหรือเหรียญที่1เป็นหัวเหรียญที่2เป็นก้อยก็ได้ เช่นเดียวกันครับกับข้างล่างถ้าเหรียญแรกเป็นก้อยเหรียญที่2อาจจะเป็นหัว หรือถ้าเหรียญแรกเป็นก้อยเหรียญที่2อาจจะเป็นก้อยก็ได้เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นหัวหัว นะครับแล้วก็หัวก้อย ไม่ก็ก้อยหัวกับ ก้อยก้อย เพราะฉะนั้นจากตอนแรกเนี่ยเหรียญมีอยู่1เหรียญใช่ไหมครับออกมาได้2กรณี พอมี2เหรียญปั๊บจับคู่กันหมดแล้วเนี่ยได้ออกมาเป็น4กรณีลองเดาสิครับว่าถ้าเกิดมีเหรียญที่3เนี่ยผลรวมทั้งหมดเนี่ยจะออกมาเป็นกี่กรณีครับ <laughs> มีบางคนตอบ6นะครับมีบางคนตอบ8เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ เหมือนเดิมครับต้องแยกออกมาเป็น2ใช่ไหมเป็นหัวก้อยอันนี้หัวก้อยหัวก้อยและหัวก้อย ก็ทำแบบนี้เลยฮะเพราะฉะนั้นเส้นแรกครับถ้าเกิดครูกั๊กดูตรงนี้นะจะเป็นหัวหัว หัวนะครับตรงนี้หัวหัว ก้อย นะครับเพราะฉะนั้น2เส้นบนหมดแล้วนะครับมาดูข้างล่างบ้างครับอันนี้ครับหัวก้อยหัว หัวก้อยก้อยนี่ฮะ แสดงว่า4อันบนหมดแล้วนะทีนี้มาดูล่างต่อครับก้อยหัวหัว ก้อยหัวก้อย ก้อยก้อยหัว แล้วก็ก้อยก้อยก้อยเพราะฉะนั้นมีทั้งหมด8กรณีนะครับที่เป็นไปได้ นะนี่คือเรียงตามเหรียญที่เราโยนเลยนะ3เหรียญนะครับก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นรวมแล้วก็ได้ออกมาเป็น8กรณีนั่นเองนะครับหรือว่า8แบบ เป็นไงครับแผนภาพต้นไม้เห็นง่ายไหม แรกๆอาจจะยังไม่คล่องนะครับ ค่อยๆเขียนไปก็จะคล่องมากขึ้น นี่ไปดูต่อฮะ แบบฝึกหัดครับมีอยู่ 2 ข้อ อันนี้อยากให้นักเรียนกด pause แล้วทดลองทำเองก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูเฉลยที่ครูกั๊กทำไว้ให้นะ อ่ะมาดูครับ สมมุติว่านักเรียนทดลองทำเองเสร็จแล้วนะ อันนี้กด play แล้วนะ แต่ถ้าใครยังไม่ทำอย่าลืมกด pause แล้วทดลองทำเองก่อน มาดูฮะ เขาบอกว่ากำหนดให้ A เนี่ยเท่ากับเซตของ 1 2 3 แสดงว่ามีสมาชิก 3 ตัว และ B นะครับเท่ากับเซตของ 50 15 20 25 ตรงนี้เนี่ยมีเท่าไหร่ครับ มี 5 ตัว เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เขาบอกว่าถ้า x เป็นสมาชิกของ A แปลว่า x เนี่ยอาจจะเป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 ก็ได้ แสดงว่า x เนี่ยมีโอกาสเป็นได้ทั้งหมด 3 ตัวแบบนี้ นะครับ แล้วก็ y เป็นสมาชิกของ b แสดงว่า y เป็นได้กี่ตัวครับ 5 ตัวใช่ไหมเป็นตัวไหนก็ได้ เขาบอกว่าให้หาว่าจะสร้างคู่อันดับ x y เนี่ยได้ทั้งหมดกี่วิธี แสดงว่าต้องมีการจับคู่กันนะครับ โดยใช้แผนภาพต้นไม้ นั้นตัวแรกครับคู่อันดับ x เนี่ยเราได้มาอยู่แล้วเนาะว่า x เนี่ยเป็นได้แค่ 3 ตัวเลขเท่านั้นก็คือ 1 2 และ 3 ทีนี้ y ครับก็เรามาดูครับว่า 1 ของเราเนี่ยไปจับคู่กับเลขอะไรได้บ้างเนี่ยเป็น 5 เป็น 10 15 20 25 แสดงว่า กี่กรณีครับ 5 กรณีก็เลยแตกออกมาครับตรง y เนี่ยแยกออกมาเป็น 5 แบบนี้ ก็ใส่ไป 5 10 15 20 25 จบแล้ว ครับแตกอีกครับ ถ้าเกิดตรงนี้เป็น 2 ก็แตกไปอีก 5 5 10 15 20 25 3 ก็เหมือนกันครับ 5 10 15 20 25 พอเสร็จจากตรงนี้แล้วมาเขียนเป็นคู่อันดับได้เลย ถ้าตรงนี้เป็น x ตรงนี้เป็น y คู่อันดับแรกครับ เส้นแรกของเราก็คือคู่อันดับ 1 5 นี่นี่ x อันนี้ y ก็ทำต่อไปเรื่อยแสดงว่าต่อไปคืออะไรครับ ข้อนี้ 1 10 ตามด้วย 1 15 1 20 แล้วก็ 1 25 ใครยังไม่ได้ทำลองกด pause ตรงนี้แล้วทำที่เหลือเองก็ได้นะ ครูเฉลยต่อเลยนะ ก็จะเป็น 5 2 5 นะครับ 2 10 2 15 2 20 2 25 แล้วก็ตามด้วย 3 5 30 35 3 20 3 25 เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ทั้งหมด 15 กรณีนะครับ ก็คือ 15 แบบนั่นเองที่เป็นไปได้นะครับ โอเค ไปดูข้อที่ 2 นะฮะ ข้อนี้กด pause และทดลองทำเองเหมือนเดิมนะครับ สมมติว่าทำเสร็จแล้วนะฮะเขาบอกว่า ร้าน ขายเสื้อนะครับ จริงๆแล้วนักเรียนสามารถทำแบบนี้เลยก็ได้นะ สมมุติเขาบอกว่า อันนี้ขนาดก่อนเนาะ เอามีทั้งหมด 4 แบบนะครับ อันนี้ก็คือแบบ นักเรียนก็บอกว่าอ๋อมีแบบ 1 แบบ 2 แบบ 3 แบบ 4 ใช่ปะเอาเขียนแบบย่อๆเนาะมี 3 ขนาดครับ ขนาดครูให้เป็น S M L แสดงว่ามันจะต้องแยกออกมากี่เส้นนะ3 เส้น แบบนี้ก็ได้ แล้วก็แยกนี้นะครับ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 S M L S M L S M L โอเค แล้วก็แต่ละขนาดมี 2 สี นะครับ เพราะฉะนั้นสีตรงนี้เนี่ย มีสีขาวกับชมพูใช่ไหมแสดงว่าตรง S เนี่ยก็จะแยกมาเป็นขาวชมพู ขาวชมพู แล้วก็โทษทีครับขอไข่นะ <laughs> แล้วก็ขาวชมพูแบบนี้ สังเกตครับมันก็จะแยกออกมาอย่างเป็นระเบียบใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้แยกออกมา 3 ตรงนี้แยกอย่างละ 2 ไปอีก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนับเลยนะ 1 2 3 4 5 6 แสดงว่าก้อนก้อนหนึ่งอะครับ อันนี้ครูคิดแบบเร็วๆนะ มันก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 แบบ แล้วมันก็จะคิดเหมือนกันกับอีกก้อนที่ 2 ก้อนที่ 3 และก้อนที่ 4 แสดงว่าครูกั๊กก็จะมี 6 อยู่ 4 ตัว โทษทีครับ 6 อยู่ 4 ตัว แล้วก็เอามาบวกกันได้เลยใช่ปะนั้น 6 6 6 6 บวกกันก็เลยกลายเป็น 24 นั่นเอง นี่คือใช้แผนภาพต้นไม้นะครับ ก็คือจะได้จำนวนวิธีแล้วว่าออกมาเป็น 24 วิธี แต่ถ้าอยากเห็นภาพสมมติครูกั๊กเปลี่ยนเป็นรูปภาพนะ อันนี้เรียนกดแคปไว้ก่อนนะครับ นักเรียนบอกจะแคปทำไมหนูดูวิดีโอหนูกดย้อนก็ได้ <laughs> โอเค สมมติเป็นรูปภาพแบบนี้แล้วกัน มี 4 แบบ นะครับ แล้วก็แต่ละแบบมี 3 ขนาดที่นะ เล็กกลางใหญ่ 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 แต่ละขนาดมี 2 สี สมมติว่าครูไม่ใช้สีเดียวเขานะ เอาให้มันเห็นภาพเร็วๆนะครับ ไม่เอาสีขาวกับชมพูนะฮะ ก็จะเป็น 2 สีแบบนี้ สังเกตได้ว่ามันก็แต่ละอันเนี่ยก็จะมี 6 เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นจะทำแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้นะครับก็จะได้ 24 แบบ หรือว่า 24 วิธีเหมือนที่ครูกั๊กทำเลย เป็นไงครับ แผนภาพต้นไม้เนาะ หลักๆก็คือมีให้เราเห็นโอกาสนะครับ หรือว่าเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ จากสิ่งที่เรากำลังสนใจอยู่ แล้วก็การช่วยเขียนแผนภาพแบบนี้เนี่ย ก็ทำให้เราเห็นที่มาที่ไปของ แต่ละ ผลลัพธ์นะครับ ว่ามันมาจากไหนยังไงได้บ้าง ก็หวังว่านักเรียนจะไปฝึกเขียนกันต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ